ซานริโอคือ run ทุกวงการ โดยเฉพาะคอลเลกชันเนี้ยคือคาวาอี้มาก เพราะว่า Bershka เขามา collab กับซานริโอ มีทั้ง accessory และเสื้อผ้าแบบจัดเต็ม อย่างตัวเนี้ยคือมาทั้ง 3 character แล้วก็มี My Melody กับคิตตี้ด้วย แล้วที่ชอบเลยก็คงเป็นสเวตเตอร์เนี่ยแหละ ดีไซน์เก๋ผ้าดีมาก คือต้องมีติดตู้ไว้สักตัว แล้วที่ชอบเลยคือ accessory มีทั้งสมุดจดเอยเคสโทรศัพท์อะไรเงี้ย แล้วแต่ละแบบเขาก็จะมี detail เล็กๆ อย่างคุโรมิคือเวอร์มาก หรือจะเป็นพวกเคส AirPods แล้วก็สายห้อยโทรศัพท์คือ detail น่ารักสุดๆ ต่างหูคือน่ารักมากทุกคน แล้วก็มีแหวนคุโรมิ แล้วมันจะขาดสร้อยไปได้ยังไง บอกเลยว่าเขาทำ detail ออกมาดีมาก แล้วก็มีน้อง Hello Kitty แล้วเราไปเจออันเนี้ยเขาเป็นพวงกุญแจแบบจุ่ม และนี่คือกระเป๋าซานริโอที่จุของได้ประมาณนึงเลย แล้วถุงเท้าเขาก็มีด้วย1แพ็คคือได้ 3 คู่เลย คือ match look คาวาอี้ได้เลยเดี๋ยวจะเป็นหมวกคิตตี้ใส่ออกมาก็น่ารักอยู่นะ หรือถ้าใครเป็นทาสรักคุโรมิลายสกรีนกระเป๋ามาแบบจัดเต็มเลย หรือจะเป็นเป้แบบเนี้ย และนี่คือรองเท้าที่น่ารักที่สุดมาเป็นน้อง Hello Kitty ส่วนยายน้องคุโรมิคือใส่ไปคอนได้เลยส้นสูงตีคู่นี้คือ Y2K สุด เอาเป็นว่าใครชอบดีไซน์ Bershka และซานริโอก็ไปตามกันได้เลย